สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมอยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาพ้อเป็นตลาดนัดที่ขายอาหารยามมื้อแลงนะครับ พี่น้องครับ ลวกจิ้มนะครับ โอ้มีใส่เป็นตาแซ่บครับแม่นหยังมันครับตัวนี้
หลายอย่างครับ มีลิ้นมีหูมี
อ๋อลิ้นหูโอเคครับ
เครื่องในหมูล้วน
ตลาดมองนี่เนี่ยเขามีวันหยังแน่ครับเนี่ย
ๆวันจันทร์กับพุธครับ
จันทร์กับวันพุธเนาะโอเคครับขอบคุณครับ ช่วงนี้กับร้านล่วงกันยังบ่ทันเรียบร้อยปานใดนะครับเมี่ยงปลาเผาเพราะว่า แม่นครับขอบคุณครับ เอาไปชมกันต่อครับ ช่วงนี้เวลาประมาณจักบ่าย2 โมงกว่าๆนะครับ พี่น้องก็ ร้านกันยังบ่ทันเรียบร้อยดีปานใดนะครับ ผมมาไวเกินไปนะครับ พี่น้องครับ นี่ หมูทอดกระเทียม โอ้เป็นตาแสบครับพี่น้องครับนี่หมูทอดกระเทียม เป็นตาแสบนะครับ พี่น้องครับตรงนี้ก็น้ำปั่นน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ ตรงนี้
ปั่นนมสดครับ
มะพร้าวปั่นนมสด นี่เพิ่นบอกว่า10 บาทรสช่องเพิ่น พ่อค้าบอกอร่อยอร่อย อ่ะนู่นแหละครับพี่น้องครับไปต่อ นี่ร้านฟิล์มกระจกก็มีนะครับ กันรอย 80 บาทนะครับ นี่ถูกๆเลยมี ทุกชนิดนะครับ มาดูกันได้ครับตลาดนัดตรงนี้ มายางเบิ่งกันต่อนะครับ คุณผู้ชมครับพี่น้องครับ ตลาด น่าจะเป็นตลาดนัดนะครับ คุณผู้ชมครับ อำเภอขุนหาญนะครับอยู่ข้างๆวัดนะครับ นี่วัด ดีวัดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตลาด ของอำเภอขุนหาญเห็นแม่ค้าบอกว่าจะมีวัน จันทร์กับวันพุธนะครับ มีวันจันทร์กับวันพุธวันนี้วันจันทร์พอดี ซึ่ง ผมมาช่วงบ่าย2บ่าย3นะครับ ก็ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ คุณผู้ชม นี่แม่ค้าแม่อะไรก็ยังเตรียมของยังไม่เรียบร้อยเลย โทษนะครับ ตรงนี้เขาเรียกตลาดนัดอะไรนะครับเนี่ย อ๋อถนนคนเดินอ๋อตลาดถนนคนเดินอำเภอขุนหาญเนาะ ขอบคุณครับ ถนนคนเดินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ก็มีของกินมีของใช้เยอะแยะมากมายหลายอย่างเลย แต่เสียดายที่ผมมาไวเกินไปนะครับ ก็ แม่ค้ายังตั้งร้านยังไม่เสร็จกันเลยนะครับ นี่สตรอเบอรี่ก็มีนะครับมะพุทรานมสดก็มี นี่ครับของกินโอ้เยอะมากไก่หมู ไก่ทอดหมูทอดนะครับ ของกินเยอะแยะเลยครับ เขาเรียกว่าถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินขุนหาญ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ โอ้ของกินหลายครับพี่น้องครับเสื้อผ้าก็มีครับ มีทั้ง ของกินทั้ง เสื้อผ้าเลยนะครับ ไส้กรอกอีสาน มื้อนี้ แอดมินนะครับมายางตลาดถนนคนเดินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาเดินชม บรรยากาศของการค้าการขายบน ถนนคนเดินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ย่างมาสุดวัดพอดีครับพี่น้องครับ โอ้นี่ทาร์ตไข่น่ากินมาก อันนี้ก็ลูกชิ้น น่ากินมากครับคุณผู้ชมครับ นี่เดินมาสุดวัดแล้ววัดศรีขุนหาญนะครับคุณผู้ชมวัดศรีขุนหาญอ่ะ สุดแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ